ครับเดี๋ยวสิพาไปเลาะหาของกินนะครับ ไปเบิงว่าในงานประเพณีแข่งเรือของอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับสิมีหยังกินแหน่เดี๋ยวเรานำไปเบิงพร้อมกันนะครับ ครับมีลูกชิ้นนะครับ
เกาะเรียบร้อย คันแดง ลองหางเงินเรือนครทีวีครับเรือของพี่น้องชุมชนเทศบาลท่าตูมครับ
ข้าวจี่ ครับ ไส้กรอก
เรือในเที่ยว
เป็นตาแซ่บครับ
กับเรือ
อันนี้ขนมตาลนะครับขนมตาล
เป็นเรือในหมู่บ้านครับ
ตาลมีน้ำของกินเยอะครับของกินเยอะ
ใช้ประเภท
อันนี้ชอบมากเลยครับ แมงทอดนะครับ แมงทอดนะครับพี่ ลูกชิ้นชิ้นแหนมพี่บอกว่า น่าอร่อยนะ เป็นตาแซ่บครับ
ไม่รับข้างบนไม่เอา
ครับ
ไปตรงโน้นเลย
น้ำดื่มเย็นๆนะครับ
ท่านที่เคารพทุกท่านนะครับที่บริเวณ
ชิ้นนะครับ
ครับรับท่านผู้ว่าตรงบริเวณที่ดีครับ ที่พวกเราแจกอยู่ที่
ช้างด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ช้างน้อยนะครับ นะครับ มีของมาขายหลายอยู่นะครับเพราะว่าสิเป็น ส่วนมากสิเป็นของกินนะครับ กินลูกชิ้นไส้กรอกอย่างสิของใส่ก็มีนะครับ
โยมต้องเก็บหรอ
ฝั่งนี้ก็มีนะครับ
เป็นด้วยเกียรติยศของท่าน ผู้ว่าราชการราชการและภาคส่วน
เครปครับเครป
ราชการจังหวัด อยู่ที่เต็นท์ติดกับเวทีครับ เวทีปีนี้พิเศษครับเรียนเชิญรู้นะครับ
มีขนมอันนี้เรียกขนมอะไรไม่รู้ ไข่หงส์ใช่ไหมครับครับน่าอร่อยนะครับมาอุดหนุนได้นะครับร้านนี้ ท่าตูม ชิ้น ขาดไม่ได้ส้มตำนะครับ นี่ครับ ของกินเยอะนะครับ คนมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ กล้วยทอดนะครับ น่าอร่อยมากนะครับ กินเยอะ ผลไม้ กินนะครับ อย่าง